ชลประทานตรังลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการบรรเทาอุทกภัยย่านตาขาว เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัย พร้อมเฝ้าระวังปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ในพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำเกินร้อยละแปดสิบ
นายธนิตอยู่ทองผู้อำนวยการโครงการชลประทานตรังลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการบรรเทาอุทกภัยย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังเพื่อกำหนดแนวทางการบริหารจัดการน้ำพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสถานการณ์ภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้การบริหารจัดการน้ำขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพและทันต่อสถานการณ์ทั้งนี้ปัจจุบันจังหวัดตรังได้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วและจากการประเมินและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำในห้วงที่ผ่านมาจังหวัดตรังมีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ประกอบกับการคาดการณ์ฝนวันแมปมีโอกาสที่จะมีฝนตกมากกว่าปกติเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำได้โดยในช่วงสองสัปดาห์นี้จะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังต้องเฝ้าระวังปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำคลองท่างิ้วยอยศพรนะคะไกลศรีสวทตรังรายงาน